สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Yuri's Revenge กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และในวันนี้ เราอยู่กับคุณเฮนะครับ เป็นยูริสีม่วงนะฮะ เลือกสีได้ตรงตามเนื้อเรื่องด้วยนะครับ สร้างโรงไฟฟ้าข้างๆบ่อน้ำมันนะฮะ โอเค และฝั่งล่างนะครับ คุณสุวิมลนะครับ จากประเทศไทยของเรานะฮะ เป็นฝรั่งเศสสีส้มนะครับผม สำหรับแผนที่นี้นะครับก็คือแผนที่ที่มีชื่อว่า Stardust นะฮะถ้าผมจำชื่อไม่ผิด ผมเป็นคนที่ลืมชื่อแมปตลอดเลยนะ ทั้งที่ตัวเองก็เป็นคนเลือกนะ โอเค แต่ว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยจะเป็นเวอร์ชันLadder นะฮะ เป็นเวอร์ชันที่เขาไว้เล่นแข่งขันกันอย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งเริ่มเกมมาคุณจะได้เป็นเจ้าของบ่อน้ำมันหนึ่งที่นะครับ แล้วก็โรงไฟฟ้านะครับ ตามที่เห็นนะฮะ แล้วยังไงครับ นั่นแหละก็คือคุณสามารถที่จะขยายฐานเพิ่มเติมได้นะครับ นี่ตรงนี้ก็จะมีบ่อพลอยนะ คุณสามารถสร้างโรงเก็บแร่ได้นะ โอเคข้างๆนี้ก็เป็นบ่อพลอยเช่นกันนะ แล้วสีม่วงเขาทำอะไรเนี่ยเขา ย้ายโรงเก็บแร่ทำไมฮะ ช้าแล้วนะ เอาจริงๆสร้าง โรงทหารแล้วก็สร้าง Initiate ออกมาเหรอฮะ เติมไฟใช่ไหมครับ ลักษณะนี้ <coughs> ใช่ไหม ไม่ใช่เหรอฮะ อ๋อใช่นะฮะ เอาทหารมาเติมไฟฟ้านะครับ โอเค โรงรถมาแล้ว แล้วเขาย้ายฐานใหญ่มาไว้ตรงนี้ทำไมฮะ ย้ายมาอย่างนี้ยังไงก็ไม่รอดนะครับ เพราะว่าอีกฝ่ายเนี่ยเขาสเกลฐานคุณไปแล้วนะครับผม วิธีการเล่นยูริที่ดีเนี่ยคือ ถ้าคุณสร้างโรงทหารเสร็จปั๊บคุณควรที่จะสร้าง Brute ออกมา scout นะครับ เพราะว่า Brute เนี่ยความเร็วมันจะพอๆกันกับหมาเลยนะ นั่นแหละเป็น unit ที่เหมาะสำหรับการ scout มากเลยนะครับผม แล้วก็ สร้างเรดาร์นะครับ เฮ้ย สร้าง Gatling Tank อย่างนี้แสดงว่าต่อไปจะต้องเป็น Magnetron นะฮะ ตามปกติเพราะว่าแค่สร้าง Psychic Radar มันก็ปลดล็อก Magnetron ได้แล้วนะฮะ โอเค Brute มาแล้วนะครับ 3 ตัวยังไม่ scout นะฮะ Gatling 4 คันเลยเหรอ แล้วสีส้มว่าไงครับ สีส้มสร้างโรงรถปุ๊บ แล้วสร้างอะไรอีกไหม สร้างโรงรถไว้ที่ base 2นะฮะ base 2นั่นแหละ base ที่ขยายมานะ เอ๊ะ MCV ร้านซ่อมอยู่ไหนอยู่นี่นะฮะ คุณสุวิมลเขาจะเล่นอะไรฮะ สุวิมลนี่ก็เป็น ตำนานของประเทศไทยนะฮะ เอาแล้วรถถัง เอาแล้ว Gatling รถ Gatling เข้าไปไหน อ๋อ อยู่บนนี้นะ ส่งมายิง MCV ก่อนเลยนะครับ เห็นไหม สร้างปืนใหญ่อัดหน้าบ้านใช่จริงๆด้วยฮะ โอ้โห นี่แหละความน่ากลัวของฝรั่งเศสนะครับ ตามด้วยโรงทหารนะครับ ยังไงครับ โดนเก็บหมดนะครับ เอ้ย บรูซวิ่งเข้าไปโดนยิงนะฮะ บึม เอ้ย ยิงพลาด อุ้ย โดนเก็บได้ด้วยฮะ ส่งบรูซมารื้อถอนนะครับ โอ้โห แต่สุวิมล คุณสุวิมลฝั่งสีส้มนี่แก้ทางด้วย GI นะครับผม พังไหมครับ ไม่พังนะฮะ ส่ง GI มาตั้งป้อมยิงได้3บั้งพร้อมนะครับ สร้างปืนใหญ่อีกกระบอกหนึ่งฮะ นี่แหละครับความน่ากลัวแล้วก็ จะบอกว่าโกงมันก็ไม่เชิงนะฮะ จริงๆมันก็แก้ทางได้นะฮะ ขอแค่อย่าให้ฝรั่งเศสเขามีเงินแค่นั้นแหละ แล้วก็กดยอมแพ้ไปนะครับ ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณสุวิมลฝั่งสีส้มนะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ